สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางฮานอยของปู่40กันเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่มาลงฮานอย <laughs> ของปู่40จะลง ให้ FC ทั้งสองงวดที่แล้วก็เข้า งวดที่แล้วก็เข้าเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้ว บ่แม่นงวดที่แล้วดอกว่าง่ายๆก็คือมื้อคืนนี่ล่ะ
ว่านี่ว่านี่
มื้อวานนี่มื้อคืนนี่
ที่แตกเขา16
แม่นอยู่ครับเขา16อันนี้คือหลักฐานของเก่า
VIP เขา05
โอ้ VIP เข้า05เข้าสองน้อยตัวครับนี่ โอ้เข้าทั้งสองน้อยได้16กับเข้าตรงๆกับ05เข้าตรงก็นี่ เข้าตรงๆเมื่อคืนนี่เข้าสองน้อย อันนี้คือของเมื่อคืนนะพี่น้องเมื่อคืนนี่วันที่11มีนา2567
เอาม่วงมาตำจานกล้วยมันมากินตำมะม่วงบ่อย่างนี้เนาะ
เอาบอนสิบ่มาบ่สวยล่ะ
บ่มา
เอาบ่มาจังไดผู้ถือกมือถือกเหล้าเมื่อคืนนี่เฮ็ดจังไดซั่น
เอาก็สิมาเที่ยวเดียวมื้ออื่นก็ซื้อพร้อมสินะ
โอ้
เรื่องทางใจก็ได้
มื้อนังจ่ายก็ได้ติ
ความคิดนะความคิด
บ่มีงาน
ความคิดซื่อ
บ่มีงาน งานซักผ้าเลย
งานซักผ้า
งานซักผ้า
เอามาเบิ่งฮานอย วันที่12ปู่40
กวดตาดทำความสะอาดคือสิบ่แม่น ซักผ้าคือ
บ่คือจักเม็ดแต่ว่ากวดตาม บ่ได้ก็บ่คือ
มันก็บ่คือ
อ่ะพี่น้องมาแคปหน้าจอนะครับเด้อมื้อแรงนี่แหละวันที่
ฝีมือผู้ใดกวดตา
12มีนา2567
ได้แล้วเนี่ย
ชัดเจนดีดอกพี่น้องตัวใหญ่อยู่
เรียบร้อยแล้ว
เอาไปแจ้งเขา
เด่น4 เด่น4กับ5เด่น4กับ5
แอนนี่ วันต้มไข่มันบ่ต้มดอก
ต้มหลายแนว
ส่วนจับคู่ก็มี84 85 94 95 04 05 14 15ปูมาวงกลมให้ที่85 94 05 14ได้อพี่น้องเด้อ
พี่พักก่อน
แกงเลยแกงเลย
โอ้ไปม่วนอันพ่อใหญ่วันสีเนี่ยโอ้ กินหลายอยู่
บอกเพิ่นเทื่อเดียวเลย
เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ครับเด้อนอยปู่40วันที่12
เทื่อเดียวเลย
เพิ่นก็ห้าเที่ยเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นก็บ่อยากลงมาเพิ่นว่า
คิดถึกแล้ว คิดถึกแล้วคิดถึกแล้ว
เพิ่นก็บ่อยาก
เอามื้อแรกนี่ขอให้มันมานกันสุผู้สุคน
แต่ว่าเฮาเห็นแนวกินหลายเฮาก็อยากม่น
คนใหญ่คนใหญ่คิดถึกแล้ว
เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ท่านทอดแกงดอกเนาะ